พ่อชื่ออะไร ป่วย
เจ๊เสียงดังมากเลย
พ่อเราโดนคุณใส่นะ ตา ต่อไปจะอ่อนแรง จะไม่มีแรง เข้าใจความหมายไหม ระบบตา ระบบขา ระบบหลังจะไม่ดี เข้าใจความหมายไหม เริ่มเป็นหรือยัง เป็นจุดไหนบ้าง
ตอนนี้เป็นขา เป็นมะเร็ง
เออ เป็นตา เป็นหลัง เป็นขาบ้างยัง
ตอนนี้ขาเริ่มอ่อนแรงแล้ว
ขาอ่อนแรงแล้ว นั่นแหละ
แก้ยังไง
อ้าว ก็ต่อไปจะอ่อนแรงไง อ่อนแรงเหมือนติดเตียงอ่ะ เดินไม่ได้ เข้าใจความหมายไหม อันนี้เขาเรียกโดนไสยศาสตร์ เข้าใจไหม เอาน้ำมนต์ไปให้เขากินบ่อยๆ อยู่วัดไหนก็ได้ มีนี่ข้างบ้านไม่มีวัดเลยนะ มีวัดเปล่า เออ ไปเอาน้ำมนต์ในวัดไปให้เขากินบ่อยๆ นะ แล้วให้ปล่อยปลาสังฆทานบ้างก็แค่นั้นแหละ เดี๋ยวก็จะดี
แล้วแม่
ไม่เป็นไรจ้ะ
แม่ก็เจ็บหลังเหมือนกัน
เจ็บหลังนี่เขากระดูกเคลื่อนเฉยๆ แต่น้ำมันงาทาให้เขาน่ะนะ เข้าใจไหม น้ำมันงาก็ท่องอยู่นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ เดี๋ยวเขาก็ดีขึ้น เข้าใจไหม ก็เราไม่ได้พาพ่อแม่มาหาพี่ไง แล้วพี่จะช่วยอะไรได้มากมายล่ะ ก็ได้แค่นั้นน่ะ จริงหรือเปล่า อย่างเงี้ยคนเขามาหาพี่ พี่ก็อัดพลังให้เต็มที่ไง ใช่ไหม เออ งั้นเราก็ต้องไปแก้ คร่าวๆไปก่อน นะ เออ